อ๋อให้ถึงแล้วเหรอเนี่ยไปไวเหมือนกันนะ สวัสดีค่ะ
อ๋อเออหวัดดี
นี่ค่ะตั๋ว
โอ้มาเร็วนะเนี่ยหนังยังไม่ฉายเลยอ่ะ
อ๋ออย่าร้องไห้นะจ๊ะลูกรักโถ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 
เออโทษทีนะแต่ว่าซุปเปอร์ฮีโร่เท่านั้นถึงจะเข้าได้
อะไรอ๋อได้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 ค่ะนี่ไง
เฮ้ยเออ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 ฮะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ้าวเอ้ย โชว์ลูกรักหนูนี่สุดยอดไปเลยนะ
โอเคครับเชิญออกไปได้ <laughs> ไว้เจอกันนะ เฮ้ย
เฮ้ยฉันไม่อยากจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ ถ้าเกิดว่าเราได้เข้าไปข้างในแล้วก็เราจะต้องไปแนบชิดกับซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริง
เฮ้ยดีเลยเธอ
ป่ะไปกันเร็วเข้า
ฮะ
สวัสดีค่ะ
เอออวดเด
นี่ค่ะตั๋ว
เออนี่มันอะไรวะเนี่ย เยอะเย่ลูกเธอหน้าแก่มากเลยนะ แล้วเออเธอคือซุปเปอร์ฮีโร่เหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะเฮ้ยดูนั่น
ฮะ
เฮ้ยเร็วเข้า
เฮ้ยพอได้แล้วอ่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอแปลงร่างก่อนแล้วกันนะ
ว้าวเอางี้เลยเหรอ
เฮ้ยไอ้ผมขอโทษครับผมจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วอ่ะ
ทำไงต่อดีวะ เฮ้ย ดูนั่นสินี่มันอะไร อันนี้เอาไปเลย เออขอเข้าไปได้หรือยัง
แล้วพลังของเธอคืออะไรอ่ะ
สักครู่นะนี่ไง ฉันเป็นแม่นาคนะ อ๋อเจ๋งไหมล่ะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยถ้าอย่างนั้นก็เชิญเข้าไปได้
โอ้
เฮ้ยแกเห็นหรือเปล่า
เห็นสิปะไปกันได้แล้ว สวัสดีค่ะฉันคือซุปเปอร์ฮีโร่เองค่ะดูนะดู
โอ้ยโอ้ย อุบาทมาก โอ้เอามานี่เอามานี่เฮ้ย
อุ๊ย มันตกเลยเก็บเก็บเออเก็บไงวะ อ้า เก็บได้ ดูสิคะ
เออเออขอบใจมากอ่ะเชิญ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันอะยืดแขนได้ด้วยนี่ เฮ้ย What? เย้เป็นไง
โอ้ยบ้านี่
ไม่แบบเนี้ยมันของเก๋ชัดๆเลย เออคือคุณลุงไม่เชื่อเหรอครับ แกว่าใครลุงวะ
นี่มันด็อกเตอร์สเตรนจ์เหรอ โอ้ยสุดยอดอ่ะ
เออเนี่ยเอาไป ได้เลยนายคือซุปเปอร์ฮีโร่สินะแต่ว่ามีพลังวิเศษหรือเปล่า อ่าเธอให้หน่อยนะ จะได้ไง เฮ้ยเออแว่นแว่นตาฉันหายไปไหนวะเนี่ย ขอฉันเข้าไปได้หรือยัง อ๋อได้ได้เชิญเลย เฮ้ยทำไงวะเนี่ย หอเฮ้ยสุดยอด
เฮ้ยประตูมิติเหรอ
เออทีนี้ก็ไปเลย
ได้
บ้าเอ้ยไม่ได้อะ อ้าวแล้วพวกแกคือใครวะเนี่ย ว่าได้ครับ นี่มีพลังวิเศษหรือเปล่าอะฮะ
อ๋อมีสิอ่าแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเร็วเข้าเร็ว นี่ยังไงล่ะ จะมีพลังวิเศษเฉยเลยแก
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
โอ้เฮ้ยไหนดูสิ สุดยอดอ่ะ เย้ เร็วทำไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยเน่ช่วยฉันด้วย เฮ้ย เออหวัดดีครับ
ทำไงดีวะเนี่ย โถ่ทำไงดีวะ นั่นมันโลกิไม่ใช่เหรอ
ใช่ละมั้ง นี่ครับตัว โอเคแล้วอ่ะ super power ของคุณคืออะไร อ๋อได้เลย นี่ยังไงล่ะเฮ้ยโหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยโหเจ๋ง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  เฮ้ยปะไปกันเถอะ สวัสดีฉันคือโลกิเองอะนะนี่ไง โอ้โหเฮ้ยสุดยอดไปเลยนี่นายยังไงช่วยแปลงร่างให้หน่อยเด้นะฉันอยากเห็นน่ะโอ้ได้เลย
เฮ้ยคุณคะโอ้ยสุดยอดไปเลยอะดูนี่สิคะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะไอรอนแมน
เออได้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 เฮ้ยเออเอาเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะ
สุดยอดอ่ะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ
ได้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 เฮ้ยนี่มันทรานส์ฟอร์เมอร์
ขอบคุณค่ะเหมือนเหมือนกันนั่นแหละเฮ้ยเร็วสิวะ เฮ้ยดูสุดยอดไปเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีสองคนยังไงอ่ะ
<laughs> ก็นั่นแหละนี่คือพลังของฉันยังไงล่ะใช่ไหมล่ะโลเกะสุดยอด
อุ๊ย พวกเราไม่รู้มาก่อนเลย
เออใช่อ่ะอันนี้ไป
อะไรเหรอคะ แม่
<laughs> เฮ้ยได้เวลาแล้วไปกันเถอะได้เลย ไว้เจอกันนะ
ให้ดูนั่นสิ
อันนี้อ่ะ ไหนขอดูหน่อย แล้วทำไมแกแต่งตัวได้เอ่อธรรมดาธรรมดามีพลังวิเศษหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้ยตายสิสภาพดูไม่ได้เลยฮะอะไรเนี่ยเฮ้ยฉันโกรธแล้วนะ โกรธอะไรของแกวะ เฮ้ยเวนอมเหรอโอ้โหน่ากลัวโคตรเอออันนี้อ่ะ ไปเลยนี่นะนี่ โอ้โห ว่าไงอ่ะอ๋อเชิญเชิญเชิญเข้าไปได้เลยขอบคุณมากเลยนะ
อ๋อจริงด้วยไปกันเถอะ
เฮ้ยแล้วแกคือใครวะเนี่ย
นี่คือเวนอมสองยังไงล่ะคะอ่ะเอาตั๋วไปเลย
ฮะเวนอมไหนโชว์ของดิโหได้เลยครับ
โชว์เลยสิวะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 อ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้แน่
เฮ้ย เห็นไหมคะมัน มันได้แล้ว
โอเคเชิญเข้าไปได้เลย
Yes ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะเอานี่ไป อะไรวะเนี่ยเย้ย เวนอมนะชอบกินของแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ไว้เจอกันนะ โอ้ยอยู่ไหนกันล่ะเนี่ยแถวนี้หรือเปล่าอ่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> สวัสดีครับ เออหวัดดี เฮ้ยเฮ้ยดีจังเลยแน่แน่ เฮ้ยโอ้โหเจ๋งอ่ะ เออขอเข้าไปได้หรือยังอ่ะ เออเข้าไปเลยเชิญ เฮ้ยตายสิซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยนะ เฮ้ยแล้วแกเป็นใครวะ สวัสดีครับผมคือกัปตันอเมริกาเองครับดูสิครับนี่แน่ เออเมื่อไหร่จะกลับมาไม่รู้ครับเดี๋ยวมันก็มาเองอะเฮ้ยมาได้แล้วมั้ง เน่มาแล้วอ่ะเป็นไง เออเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน แล้วเออแกว่าไง เฮ้ยเออโอ้หมาเออผมผมไม่ค่อยชอบหมาเท่าไหร่แน่แน่ ไปซะไปเฮ้ย เย้ยเฮ้ย ไปไกลๆเลยซุปเปอร์ฮีโร่เซินเจิ้น สวัสดีครับตั๋วครับ อะไรวะเนี่ยแกซุปเปอร์ฮีโร่เท่านั้นถึงจะเข้าไปได้แกใช่หรือเปล่าอ๋อได้เลยครับงั้นขอเปิดเผยตัวตนเลยก็แล้วกัน <laughs> อะไรของแกแกใส่เสื้อซูเปอร์แมนใครก็จะเชื่อว่าแกเป็นตัวจริงกันเล่า ได้ นี่ไง โอ้นี่แก show off เหลือเกินน่ะ เฮ้ยยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะมีพลังอะไร ยังไงเล่าเอาไงจะให้เข้าหรือเปล่าเออเข้าไปได้เลยเชิญเชิญเชิญ สวัสดีครับผมคือซุปเปอร์ฮีโร่ และแกอะไรวะนั่น ซุปเปอร์ฮีโร่เท่านั้นที่เข้าได้แกใช่หรือเปล่าโอ้ยเฮียผมสภาพแบบเนี้ยก็ต้องเป็นซุปเปอร์แมนอยู่แล้วอ่ะนี่ไงล่ะ สวัสดีครับเอ่อมันใช่ตรงไหนวะเนี่ย อ่าได้เลยถ้าอย่างนั้นฉันจะจัดการแกเลยก็แล้วกันนะ เฮีย
แกฉันรับแกได้แล้ว เฮ้ยต้องยิงแบบนี้เหรอวะ เฮ้ยหมอนั่นดูสิมันใช่ซุปเปอร์ฮีโร่ซะที่ไหนอะ
โอ้ยเออขอโทษครับนี่ครับตั๋วถ้าไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่ก็ห้ามเข้านะเข้าใจไหมอะไรซุปเปอร์ฮีโร่เหรอนี่แกไม่ใช่นี่หว่าออกไปเลยปะ เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะเยอะเฮ้ยได้เลย เฮ้ยแกเป็นฮักก็ไม่บอกเออเออเชิญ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  เฮ้ยตายสิ
นี่แกเห็นหรือเปล่าเขาแปลงร่างได้วะแก โอ้ยสุดยอดเลยอะ
ใช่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 เราจะต้องทำแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะแกเข้าใจเปล่า
ฉันไม่เข้าใจสักอย่างที่แกพูดเลยอะเฮ้ยดูนั่น สวัสดีค่ะตั๋วค่ะ
ตัวเหรอเธอน่ะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าเนี่ย
เอาขนาดนี้แล้วก็ต้องเป็นสิวะ นี่ดูให้ดีนะเฮ้อ
โอ้โหเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะเนี่ย
ให้เรียบร้อยหวัดดีค่ะ <laughs> ฉันอยู่นี่นี่นะเยอะ ให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ
เฮ้ยแกจะถ่ายทำเผือกอะไรวะ เออเออเออฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
รู้อะไร เฮ้ยสุดยอดเลยนี่คุณ ขอยืมหน่อยได้ปะ
ยืมอะไร
ฮะโอ้โห นี่มันสไปเดอร์แมนชาติไหนวะเนี่ย
เออนะเดี๋ยวก็ได้ผลเองนั่นแหละ
ไม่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 
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับเนี่ยใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เออ มันล้มไปแล้วไปกันเถอะเชิญเลยครับ เฮ้หวัดดีอะไรของแกหวัดดีครับเน่ตั๋วเอ่อมีพลังเปล่าฮะ พลังมีครับ นี่เลยครับ เยอะยิงเลยครับเออก็ได้ยิงล่ะนะ อ๋อเขายังชั่ว
เฮ้ยสุดยอด โอ้โห
มามาอีกรอบ ไปละนะ เฮ้ยเหนื่อยเป็นบ้าเลยวะ
เฮ้ยหาจังเลยอ่ะ
เออดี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 อ่าอ่าเชิญเลยเชิญ
ใช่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 ฉันรู้แล้ว โอ้ โคตรเท่เลยว่ะเร
ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
เฮ้ยให้ตายสิไอหมอนี่มันเอาจริงปะเนี่ย
วัดเดผมน่ะมีปืนด้วยนะ ปืนเหรอ ใช่แล้วครับเออสักครู่นะ นี่ยังไงล่ะ
โถ่ฉันก็เตือนแกแล้วเร แกน่ะแต่งตัวเวอร์เกินไปละ โอ้ เฮ้ยเจ๊คนนี้ชื่ออะไรวะ
เออฉันฉันเองก็ไม่รู้อะ
ฉันเองก็ไม่รู้ว่าแก หวัดดี นี่ตั๋วค่ะ
โอเคเธอน่ะมีพลังวิเศษหรือเปล่าฮะ
พลังวิเศษละก็มีอยู่แล้วแหละ นี่ไง
เออก็ได้
เออทำไมถึงได้เหนื่อยขนาดนี้ฟะเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
โอ้เออขอบใจมาก
เออเฮ้ยฉันเหนื่อยเหนื่อยเป็นบ้าเลยวะเฮ้ยอ่ะเชิญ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 
โถ่เอ้ยยอมตั้งแต่แรกก็จบเรื่องแล้ว
โอ้ยเฮ้ยปวดหลังเลยวะ
สวัสดีค่ะหนูคือหนูคืออะไรตั้งชื่อว่าอะไรดีวะเนี่ย
โอ้โหสุดยอด
เหรอ
เฮ้ยแกเป็นไง special effect อะ
เออก็ดี มานี่เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดู
Okay.
ใช่แล้วฉันจะใช้ super glue วู้ฮู้ยังไงเลยจ๊ะซื้อเลย เฮ้ยฉันดึงไม่ขึ้นน่ะแกดึงไป
โอเคค่ะ <laughs> ไปก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเธอลืมขอนน่ะ
เอาคน <laughs> เออได้
เอานี่เธอเป็นไรอ่ะยกไม่ขึ้นอ่ะ โอ้แบบนี้นี่เองมันใช้กาวนี่หวะ
ทำไงดีนะ
เออทำไงดีวะโอ้ฉันรู้แล้ว
ฉันรู้แล้ว
เฮ้ยดูดิ
หวัดดีฉันมีตั๋ว
เธอมีพลังปะเนี่ย
มีอยู่แล้วนี่ไงล่ะ
ฮะ
แป๊บหนึ่งนะ <laughs> เรียบร้อยแล้วล่ะฉันอุตส่าห์ไปซื้อที่ปารีสมาเลยนะคะ
โอ้โห เฮ้ยสุดยอดมากขอบใจนะ
ไว้เจอกันนะคะ
เฮ้ยโหเร็วโคตรเออแกฉันรู้แล้ว
อ๋ออ๋อโอเคไม่เอาไม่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 
วันดีวันดีและนี่ก็คือแฟลชครับ
ใช่แล้วล่ะ
เฮ้ยนี่เธอมีพลังวิเศษปะเนี่ย
มีสิคะ
ใช่แล้วอ่ะหนึ่งสองสาม อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ยุยเออผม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 ไปแล้วเออ นี่แกไปเร็วเขารู้แล้วเนี่ย ให้ตายสิพวกของเก๊นี่มันเยอะจริงๆ เอาจะยืนเซ่อทำไมเชิญ ตัวมาแล้วครับ เฮ้ยเหม็นเลยเหม็นสาบผู้ชาย อะไรกันล่ะครับ แกแอบกินขนมนี่นะห้ามเอาขนมเข้าไป โธ่อะไรกันล่ะนี่ห้ามเอาขนมเข้าไป เฮ้ย โอ้โหแค่เนี้ยถีบกันเลยเหรอเฮีย เฮ้ยก็ใช่นะสิวะถ้าอยากจะเข้ามาแล้วก็ต้องผ่านด่านฉันให้ได้สักก่อน <laughs> แหมหูน่ารักจังเลยนะได้ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาเลย เฮ้ยอะไรกันแล้วเนี่ยนายแข็งแกร่งเกินไปแล้วเฮ้ย นี่นะเฮ้ยแกคิดว่าจะสู้ฉันได้ยังงั้นล่ะ ก็ได้นะสิฟ้า เฮ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ยมาอยู่ข้างหลังได้ไงครับเฮีย เฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่ ย่า อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแกนอนแน่นิ่งไปได้ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ตื่น เฮ้ยทำไงดีเนี่ย นี่แกตื่นเลยตื่นเดี๋ยวนี้เลย ย่า อ๋อที่ที่นี่มันที่ไหนวะ อุ๊ยสวรรค์เหรอฉันตายโหงขนาดนั้นเลยอะเนี่ยเจ๊สวัสดีครับ
เออหวัดดีไปต่อแถวโน่นไป
ฉันเห็นแกอ่านกลับด้านแล้วมันแสลงใจอะ
โอ้ขอบใจมาก
อ๋อทางนั้นสินะ เฮ้ยหวัดดี
ไว้เจอกัน นี่คนต่อไปมาเลย
อ๋อได้เลยครับ หวัดดีจ้ะ
โอ้โหหวัดดีซูเปอร์แมนวันนี้แต่งตัวหล่อเป็นพิเศษเลยเนอะเออ ช่วยด้วยค่ะช่วยหนูด้วย ฮะไม่มาแล้วเหรอ
ใช่แล้วจ้ะเอานี่ไป
เย้ขอบใจมากเลยนะ โอ้คุณน่ะคือฮีโร่ตัวเจ๋งค่ะ
แง่อยู่แล้วเหรอครับ <laughs> ยังไงผมไปก่อนนะ
โอ้ยตาฉันหรือยังนะ
โอ้โห บนสวรรค์มันจะต้องมีแต่นางฟ้าสวยๆทั้งนั้นแน่ๆเลยอ่ะ ฮะเฮ้ย ไอ้ไอ้ฮักเกมไปไหนวะเนี่ย
ว้า ไม่เอา
เฮ้ยไปไปไปนรกด้วยเออ
หวัดดีเจเดดพูลได้เวลาของนายแล้วมานี่มา
เออจะฉันเหรอ
ใช่แล้วมานี่เลย Heaven หรือ Hell เธอเนี่ยอยากจะรู้หรือเปล่าว่าจะได้ส่งไปที่ไหน <laughs> มามาดู record กันเลยจ้า
โอ้โหสวยจริงๆเลยนะเนี่ยฮะอะไรอ่ะ
ช่วยฉันด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยนี่แกจะแหกปากเสียงดังทำไมวะเนี่ย เอออุ้ยมีคนให้เราไปช่วยถ้าอย่างนั้นต้องไปช่วยแล้วล่ะ
เอาของของฉันคืนมา
นี่จ้ะเอาคืนไปเลยโอ้ยขอบใจมาก เออมันมันมันไม่ใช่คือฉัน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 เข้าใจผิดเนอะ
หอ
ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยเนอะฉันไม่อยากจะไปนรกอะ โอ้เออที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้นั่งตรงนี้ดีกว่า
อะไรนะเอ็งเจล่านี่แกพูดจริงเหรอโอ้ย
อ๋อมีอะไรอ่านบ้างอ่ะ โอ้ย
โอเคจ้ะจะโอเคบ๊ายบาย คนต่อไปค่ะเชิญเลย
ฮะผมเหรออ๋อได้เลยครับสักครู่นะ ฮะสวัสดีครับ
ฮะว่าตายแล้วคนดังนี่นาโอ้ยฉันเลยอยากเจอคุณมาตั้งนานแล้วแล้วค่ะสไปเดอร์แมน <laughs> ขอ listen หน่อยนะ
ได้ครับแน่จัดไป
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ ยังไงก็ไปสวรรค์ได้เลยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับไว้เจอกันนะอุ๊ยอะไรวะแค่มันมีชื่อเสียงแค่เนี้ยได้ไปสวรรค์เลย
หวัดดีเดดพูล
หวัดดีอ๋อฉันรู้แล้วล่ะนี่เธอฉันเองก็เป็นสไปเดอร์แมนนะแต่ว่าสีขาวอยากได้ลายเซ็นป่ะ
ฮะอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่แกจะบ้าแล้วนี่แน่เยอะ ฮัลโหลเอ็งจะล่ะ เฮ้ยเจ้าหมาน้อยมานี่มา โอ้น่ารักจริงๆเลยอะ ไป ไปสวรรค์กันเถอะนะจ๊ะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยแค่มันหน้าตาน่ารักมันก็ได้ไปสวรรค์แล้วเหรอ
อยากจะไปเล่นกับน้องหมาจังเลยอะอ้าวใครอะ โอ้ยน้องหมาเหรอน่ารักจังเลยอะ มานี่มา ไหนนั่งซิโอ้ยเก่งจัง อ่ะแล้วก็นอนสิ โอ้ยน่ารักมากอ๋อ shake hand หน่อยดีจังเลยจ้าเก่งมากๆเลยล่ะ <laughs> นี่อยากเล่นลูกบอลไหมอ้าวไปรับมาเลยฮะ เฮ้ย
เฮ้ยเหนื่อยจัง เยอะ
แกไอหมาบ้า นี่แน่เฮ้ยไอเดดพูล
เน็ตค่ะ อ้าวหวัดดีเออฉันชื่อเดดพูล
หวัดดี เฮ้ยเอ็งจะเลิกแกนี่เมาแตกจริงๆเลยสายนินทานะเนี่ยแก เออเนี่ยคนต่อไป เออฉันเหรอ ไว้เจอกันนะไอ้แดง
ฉันชื่อเดดพูล
หวัดดีเวนส์เดย์ เธอเนี่ยจะได้ไปสวรรค์หรือเปล่าเนี่ยมาดูสิ โอ้โหตายแล้วแกล้งชาวบ้านเฮ้ยน่ากลัวมาก นี่ฉันอยากจะไปนรกเต็มแก่แล้ว สมควรแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่เอาฉันไม่ฉัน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 ไม่อยากเจอเวนส์เดย์เอามันออกไป
ไม่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
นี่ฉันขออนุญาตไปเบรกก่อนนะเดี๋ยวมา
เฮ้ยไหนดูซิ เย้ยใครโทรมาอีกวะอย่าเองจะล่าเหรอเฮ้ยทำไงดีเนี่ย ฮัลโหล โอ้ครับเออใช่ใช่เออ
เฮ้ยแกทำบ้าอะไรฮะ
เฮ้ยจริงเหรอเองเจล่าแหมเสียงเธอนี่น่ารักจังเลยนะ หวังว่าตัวจริงเธอคงไม่อ้วนใช่ปะ
นี่แน่
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล เอานี่เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ โทษทีนะเออคือฉันฉันก็แค่เมาท์มอยกับเองเจล่าเท่านั้นเองอะ
ฮัลโหลใช่แล้วเองเจล่าแกกินส้มตำไหมวะเออฉันอยากกินส้มตำปูปลาร้าโคตรเลย
โอ้ยแน่ทำไมไฟดับมันได้จ่ายค่าไฟมันเนี่ย นี่เธอทำหน้าที่บ้างสิวันๆเอาแต่คุยกับยายเอ็งจล่ามันเป็นใครวะเนี่ยสาวอ้วนหรือเปล่า
ฮัลโหลเอ็งเจล่ามีแต่คนว่าแกอ้วนว่ะ โอ้คิดออกแล้ว <laughs> ว่าเจอกันเฮ้ยอะไรอีกอะ
นี่คนผมน่ะจะไปเปลี่ยนหลอดไฟอ่ะนะขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
เอ้าอะไรวะเนี่ยแสงหน้าฉันเฉยเลยอ่ะ ถุยโอ้โทษทีนะคงจะไม่มีงานแล้วแหละวันนี้
นี่เธอหลอดไฟฉันเสีย ทำไงดีเนี่ย
เออเออพอดีเลยอ่ะช่วยหน่อยสิ
ฮะฮะนรกเหรอไม่ไม่ไม่เอาอะไม่เออ
เอ้าเป็นอะไรอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลเอ็งเจล่าเหรอเออฉันรู้แล้วนะเออ
ชั่วมาตลอดชีวิตเลยแต่ว่าฉันยังไม่อยากไปนรกอ่ะ เอ้าทำไมอ่ะไม่เปิดวะ เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
เออเดี๋ยวฉันขอตรวจไฟล์นายหน่อยนะ เอาล่ะ ไหนดูสิ
บ๊ายบาย
เฮ้ยแล้วกระเป๋าของฉันล่ะคะ
เออนี่ยังไงล่ะ
เออเดี๋ยวก่อนนะนี่คุณเพิ่งให้โจรไปไม่ใช่เหรอ
โอ้กระเป๋าเฮ้ยไหนดูซิว่ามีเงินกี่บาทเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โย่
เออ
<laughs> ให้สมน้ำหน้า ขอบใจมากเลยนะเดดพูล
ไม่เป็นไรหรอก
ว้าวสรุปแล้วนายทำความดีนี่นาเก่งมากๆเลยเดดพูล <laughs> เออเอา bye bye จ้า
ขอบใจมากเลยนะไปก่อนเลย ว้าโอ๊ยเออเออ
เฮ้ย
แกตื่นตื่นเดี๋ยวนี้ เฮ้ย โอเคถ้าอย่างนั้นคงจะต้องใช้ไม้เด็ดของเราแล้วล่ะนี่ไง อ่ะ จะจุ่มพิษแล้วนะจ๊ะเย้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าเอ้ยตื่นแล้วก็ไม่บอก
bye bye นะจ๊ะพี่
ฮะเสียงอะไรอ่ะ